แรมโบ้เสกสกลอัตถาวงศ์แรมโบ้อิสานฮะ หลังจากที่เป็นตัวตั้งตัวตีนะประกาศตรวจสอบนะแอมเนสตี้นะว่ามีการแทรกแซงกิจการในไทยทำถูกกฎหมายหรือไม่ ล่าสุดนะคุณสมบัติ รัตนบุรี ได้แต่งเพลงให้กับแรมโบ้อิสานเลยฮะ
โอ้โห
ที่ออกมาเป็นหัวหอกเรื่องนี้เป็นที่ประทับใจนะเอาเดี๋ยวลองฟังว่าสมบัติ รัตนบุรีแต่งเพลงแรมโบ้อิสาน นี่มาแล้ว
จากแดนอีสานจังหวัดนครราชสีมา เขาคือชายาแรมโบอีสานผู้มีความฝัน เขาก้าวเดินบนเส้นทางด้วยอุดมการณ์และความมุ่งมั่นบุกลุยฝ่าฟันเดินตามความฝันของตัวเอง ไม่ยอมแพ้ไม่เคยอ่อนแอไม่หวั่นไหว เขาทุ่มเทสุดใจเสนอตัวรับใช้เพื่อประชาชน ถึงอุปสรรคและปัญหามากมายไม่เคยถอดใจเขายอมสู้ทนเพราะเขาคือคนมีอุดมการณ์มีความตั้งใจ คือแรมโบอีสานกับอุดมการณ์เพื่อประชาชน เขาทำเพื่อทุกคนยอมอุทิศตนทำเพื่อแผ่นดินไทย
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงล่ะคะ
นี่ ไม่ธรรมดานะ
แม่
สมบัติ รัตนบุรีนะแต่งเพลงให้
แรมโบ้อีสาน
จะมากมายแค่ไหน
คุณสมบัติรัตนบุรีเนี่ยจะเป็นคนเขียนเพลงที่คมมาก
ไม่เคยถอดใจสมเป็นแรมโบ้
นะมีเพลงสถานการณ์การเมืองเยอะแยะเลย นี่แต่งเพลงให้แรมโบ้อิสานเลยนะประทับใจกับบทบาทที่ลุย รบ10 ทิศนะ
ฝ่าฟันถึงอุปสรรคต่างๆ
<laughs>
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้อากาศเย็นๆนะคะเมื่อเช้าเนี่ยกรุงเทพสักประมาณ 19-20 องศา